ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ 5 ประกาศศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันตกฉบับที่ 5 เรื่องคลื่นลมแรงและฝนตกหนัก เนื้อหาใจความของประกาศนะครับ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามันทางตอนบนและภาคใต้ฝั่งตะวันตกทางตอนบนลักษณะดังกล่าวเช่นนี้จะทำให้บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่นะครับบริเวณจังหวัดระนองและพังงา ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมโดยฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้และขอให้ระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงโดยขอให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ และสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงไว้ด้วย สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันทางตอนบนจะมีกำลังแรง โดยทะเลจะมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรขอให้ชาวเรือระวังอันตรายในการเดินเรือและเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันทางตอนบน ควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ และขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด ซึ่งทางช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ จะนำข้อมูลข่าวสารและประกาศแจ้งเตือนภัยต่างๆจากทางราชการ รวมถึงกรมอุตุนิยมวิทยามาประกาศแจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน ได้รับทราบอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง ประกาศณวันที่ 12 กรกฎาคม 2564 เวลา 11 นาฬิกา ขอให้ทุกท่านกดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมดกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปขอบคุณครับ